สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งโปรแกรม xPangYa นะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องไปดาวน์โหลดไฟล์ xPangYa มาก่อนนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ xPangYa Installer มานะครับ ให้เราคลิกทำการติดตั้งนะครับ จากนั้นเรากด next ยาวไปเลยครับ กด yes ครับ ปิดไปนะครับ จากนั้นเราต้องติดตั้งโปรแกรม .NET Runtime นะครับ ถ้าเราไม่ติดตั้งโปรแกรมจะเข้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมไม่ติดตั้งแล้วผมเข้าโปรแกรมนะครับ มันจะขึ้น Error นะครับ ดังนั้นเราต้องติดตั้งโปรแกรมก่อนนะครับ เดี๋ยว install ไปนะครับ กด yes ไปครับ เสร็จแล้วครับ จากนั้นลองเข้าโปรแกรมใหม่ครับ หลังจากนี้เราก็มาขอ username กับ password ที่ผู้ดูแลนะครับ โดยคลิกที่ลงทะเบียนการใช้งานนะครับ แล้วก็แจ้ง username กับ password ให้กับ ให้กับผู้พัฒนานะครับ ผู้พัฒนาก็จะทำการสร้างมาให้เราก็จะสามารถเข้าได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการเข้าก่อนนะครับครับ จากนั้นกดล็อกอินเข้าไปนะครับ โอเค หลังจากล็อกอินเข้ามานะครับ ครั้งแรกโปรแกรมจะให้ระบุเลือกไฟล์รูปภาพเกมนะครับ ของเกมปังย่านะครับ เราก็ระบุไปครับ กดเลือกตรงนี้นะครับอันนี้ผมทดสอบเฉยๆนะครับ หลังจากเราเลือกโฟลเดอร์เกม ซึ่งโฟลเดอร์เกมจะเป็นโฟลเดอร์ติดตั้งเกมที่ชื่อว่าปังย่านะครับ แล้วมันจะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Capture นะครับ ให้เราทำการเลือกโฟลเดอร์ Capture นะครับ จากนั้นเราทำการเลือกตัวขนาดหน้าจอของเกมปังย่านะครับ ซึ่งในโปรแกรมเวอร์ชันนี้จะมีแค่จอเดียวนะครับ ก็คือ หนึ่งสองแปดศูนย์คูณเจ็ดสองศูนย์ นะครับ เป็นแบบ wide screen นะครับ หลังจากนั้นเรากดออกโปรแกรมนะครับ แล้วเข้าใหม่นะครับ สังเกตว่าตัวโปรแกรมนะครับ หลังจากเข้ารอบที่สอง แล้วโปรแกรมมันจะจำ username กับ password ให้เลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใส่ใหม่ทุกครั้งนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ตัวโปรแกรมจะมีเวอร์ชันบอกว่าเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็จะมีข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับผู้ดูแลผู้พัฒนาระบบนะครับ ว่าว่ามีอัปเดตอะไรบ้างนะครับ ครับ ลองเข้ามานะครับ โอเคครับสำหรับการติดตั้งแล้วก็การตั้งค่าก็มีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาสอนในเรื่องของการใช้งานโปรแกรมต่อนะครับ